สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีเรื่องหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาครับท่านก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับท่านไม่ได้ไปต่อนะเนี่ยโดนน็อกมืดครับท่านจากศาลรัฐธรรมนูญจำนวนเสียงมติเท่าไหร่จะเนี่ยให้หลุดจากการเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมหกต่อสามเสียงครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ม็อบก็เฮลั่นเลยนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้จะไม่กลับบ้านแล้วนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แบบนี้ก็อาจจะต้องกลับบ้านแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะภารกิจสำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วหลังจากนี้เราจะหาประเด็นอะไรต่อดีนะเนี่ยหมดอุ๊งอิ๊งไปเราก็ไร้ประเด็นที่จะทำการออกมาเดินแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยออกมาอ้างไม่หยุดยั้งครับท่านมีการนัดแถลงท่าทีนะเนี่ยจากตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมแถลงท่าทีนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติรอดหรือไม่รอดเราก็จะต้องมาตั้งโต๊ะแถวศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะแถลงท่าทีอนาคตนะครับท่านที่พวกประชาชนที่มันอ้างนะครับท่านผู้ชมประชากรเพียงหยิบมือนะเนี่ยมันอ้างเป็นประชาชนว่าเฮ้ยพวกเราจะทำการกำหนดทิศทางของอะไรว่าอนาคตของประเทศไทยอย่างไรนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ม็อบของพวกมันนี้อนาคตก็มีนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ที่มีที่ว่านี้น้อยลงเต็มทีครับท่านสิ้นไร้อนาคตหรือเปล่านะก็ต้องจับตามองตามหลักความเป็นจริงนะเนี่ยก็จะต้องมีการสรรหานายกใหม่นะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยก็ยังเหลือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งคนคือชัยเกษมนิติสิรินะครับท่านผู้ชมหลายท่านก็เฮ้ยสบายแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยไอ้พวกม็อบก็จะต้องไม่จะต้องจะไม่ได้เห็นม็อบกันเลวราชพวกนี้ออกมาเพ่นพ่านอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามันยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เว้ยเฮ้ยม็อบเดือดนะครับท่านผู้ชมลั่นนะเนี่ยเตรียมเตรียมจะนอนขวางถนนถามนอนขวางถนนทำไมวะเนี่ยที่รถสัญจรอะไรประมาณนี้มึงจะไปนอนขวางไม่ได้จะไปนอนขวางเพราะว่าจะต้องคัดค้านเพื่อไทยนะเนี่ยไม่เอานายกจากเพื่อไทยสั่งห้ามครับท่านสั่งห้ามอะไรวะสั่งห้ามชัยเกษมนิติสิริขึ้นมาเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเขาคนนั้นคือคางคกตู่ครับท่านสู้แล้วรวยหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ไม่มีคางคกครับท่านเตรียมจัดม็อบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วท่านประธานถามทำไมจ๊ะถอนคำพูดไม่มีไอ้คางคกเมื่อกี้ไม่มีไม่มีเมื่อกี้ผมดูสารคดีสัตว์อยู่นะครับท่านผู้ชม Discovery ครับท่านจาก ยู บี ซี ส่งเข้าประกวดแต่ก่อนตอนนี้เปลี่ยนเป็น True Vision แล้วก็สุดแท้แต่จตุพรเดือดโวยลั่นนะเนี่ยเพื่อไทยห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยย้ำนายกคนต่อไปต้องไม่ใช่จากพรรคเพื่อไทยคุยโวเตรียมจะจัดชุมนุมใหญ่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันที่เท่าไหร่จ๊ะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับท่านก็อีกประมาณพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าอีกสองวันไอ้พวกส้นตีนส้นมือส้นเฮียนี้ก็จะจัดม็อบอีกแล้วนะครับท่านป้าผัวลุงวิ่งมาบอกแบบนี้ผมก็บอกป้าผัวลุงอย่าไปบอกว่าส้นจุดๆมือจุดๆแล้วก็เหียอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไอเหียที่เราได้ยินนะครับท่านอะไรประมาณนี้อย่าไปพูดแบบนั้นเว้ยเฮ้ยจตุพรนะเนี่ยชวนประชาชนทั้งหลายครับท่านออกมานอนขวางถนนกับพวกมันไอ้ไม่ใช่ไม่มี เฮ้ยจตุพรนะเนี่ยขอเชิญชวนชาวไทยทั้งหลายแหล่ครับท่านออกมาร่วมก่อม็อบกับพวกกูหน่อยนะเนี่ยคนมันน้อยเต็มทีถ้าเกิดประชากรไม่มาแล้วเดี๋ยวพวกกูจะไม่มีแดกเอ้ยไม่ใช่ไม่มีแดกยังไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรวะเนี่ยมึงจะออกมาม็อบมาทำส้นตีนส้นมืออะไรอีกเนี่ยนายกอิงก็หลุดไปแล้วเพื่อที่จะคัดค้านชัยเกษมนะครับท่านผู้ชมสั่งห้ามนะเนี่ยห้ามเด็ดขาดกันเลยทีเดียวห้ามอะไรวะห้ามชัยเกษมนิติสิริขึ้นเป็นนายกห้ามคนจากเพื่อไทยขึ้นเป็นนายกโอ้ยไอ้ควายเอ้ยถามทำไมจ้าเนี่ยอืมมันมีคนบอกไอ้ควายแบบเมื่อกี้นะครับท่านผมก็บอกเขาอย่าพูดแบบนั้นนะเนี่ยเขาไม่ใช่ควายแค่เขาแค่เขาไม่ใช่คน ไม่ใช่หนักกว่าเดิมอีกมันไม่ใช่ทั้งสองอย่างนึกคำพูดไม่ทันนะครับท่านผู้ชมแต่แนะนะเนี่ยสันติไมตรีกันไว้โว้ยไม่ยอมครับท่านต้องจัดม็อบอย่างต่อเนื่องนะเนี่ยไม่จัดไม่มีแดกหรือเปล่าไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมคณะหลอมแหลมครับท่านคนมาเท่ากับกระจุกยุกอุยหมอมาเอ้ยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมหมอยสุนัขยังเยอะกว่าคนที่ที่มาม็อบมาเลยเดือดครับท่านนัดชุมนุมต่อเนื่องนะเนี่ยลือหึงว่าจะมีการนอนขวางถนนหรือเปล่าชาวบ้านเขาลือกันมาแบบนี้เพื่ออะไรจะก่อม็อบทำส้นตีนส้นมืออะไรอีกแล้วมึงหายตูเนี่ยอาชีพอื่นไม่มีทำแล้วหรือไม่จัด YouTube คนไม่ค่อยดูนะครับท่านผู้ชมคนตามประมาณ สี่ ห้า หกหมื่นครับท่านยอดดูล่ะจ๊ะหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมนานๆทีจะมีหลักพันโผล่มาเล็กน้อยนะครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเฮ้ยอันนี้ผมคิดไปเองนะครับท่านตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยกูจัดม็อบอยู่กับอะไรวะเนี่ยกูจัดม็อบตั้งเอ้ยไม่ใช่จัดรายการ YouTube คนก็ดูแค่หลักร้อยทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ๊ะเราก็ต้องทำการหาสิ่งที่มันดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมเอาวะไม่ดูกูทาง YouTube ไม่เป็นไรนั่นนี่ออกมาแล้วออกมาทำอะไรจ๊ะเนี่ยออกมาคุยเอ้ยคุยโวคุยโตอวดที่ม็อบนะครับท่านผู้ชมถามทำไมต้องเป็นแบบนั้นวะม็อบกูก็เห็นหลักร้อยนะเนี่ยไม่เกินสามร้อย สี่ร้อยเฮ้ยมันได้ feel กว่านะครับท่านผู้ชมรวมพลังแผ่นดินครับท่านคณะหลอมแหลมนั่นเนี่ยที่ชอบอ้างเป็นประชาชนทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนทั้งหมดเนี่ยไม่อืมเอ้ยผมมั่นใจ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน คนติดตามช่องผมนะครับท่านผู้ชมอืมไม่ได้มีความคิดแบบแบบนี้แน่ๆนะครับท่านที่จะไปร่วมกับม็อบพวกมันเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะเอาตัดไปสักแสนห้านะครับท่านผู้ชมก็เหลืออยู่หลายแสนอยู่ดีอืมเตรียมก่อม็อบครับท่านคัดค้านชัยเกษมนิติสิริอย่างเต็มที่นะเนี่ยสั่งห้ามไม่เอาชัยเกษมห้ามเด็ดขาดนะเนี่ยเพื่อไทยอย่าอะไรวะเนี่ยแล้วก็ไม่เอาคนจากเพื่อไทยไม่เอาคนจากเพื่อไทยไม่เอารัฐประหารไม่เอาไหนไม่เอาอะไรเลยหรือเปล่านะก็ต้องจับตามองครับท่าน แล้วทำไมไอ้เรื่องนี้ทำไมผมถึงว่ามองว่าไอ้ม็อบนี่มันขาดความชอบธรรมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้ตู่จตุพรด้วยครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเฮ้ยเขาหลุดไปแล้วนะเนี่ยหรือถ้าเกิดไม่หลุดมึงก็รออีกสองปีไม่ได้เหรอว่าเนี่ยเกือบเกือบไม่ถึงสองปีแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาลงเลือกตั้งอะไรประมาณนี้เฮ้ยก็มีคนมาบอกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมน้องนัทเนี่ยไอ้พวกที่เป็นแกนนำม็อบนะเนี่ยที่พี่เห็นอยู่ช่วงช่วงนี้มันไม่มีทางหรอกที่จะทำพรรคการเมืองอ๋อทำไมเหรอเนี่ยอืมลงไปคนก็ไม่เลือกนะครับท่านผู้ชมแบบไอ้หมอว่าลงครับท่านบอลได้ไหมว่าเฮ้ยประชากรทั้งแผ่นดินนะเนี่ยออกมาม็อบกับพวกมันหน่อยสวนทางกับการเลือกนะครับท่านผู้ชมในการลงสสรอบก่อนที่พิษณุโลกมีเลือกตั้งซ่อมครับท่านตอนหมออองหลุดนะเนี่ยหมอว่าลงส่งหัวหน้าเลขาธิการพรรคหรืออะไรสักอย่างหนึ่งลงแม่งคะแนนได้หลักร้อยนะครับท่านผู้ชม สุดน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ไปที่โดนด่ายับเยินนะครับท่านผู้ชมอืมเออแล้วผมก็เข้าไปเปิดนะครับท่านโอ้ยอันนี้เด็ดมากนะเนี่ยในเพจของใครจ๊ะเพจของจตุพรนะครับท่านผู้ชม คนก็บอกไอ้นี่แม่งทุกเรื่องอีกแล้วแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมภูมิใจไทยเตรียมจัดตั้งรัฐบาลแข่งครับท่านแข่งกับอะไรจ๊ะเนี่ยแข่งกับเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อวานนี้เฮ้ยรู้สึกว่าอนุทินครับท่านได้เดินทางไปหาประวิตรหรือประวิตรมาหาอนุทินไม่รู้นะเนี่ยแล้วก็เอออนุทินไปหาประวิตรประวิตรก็ได้ทำการผัดข้าวข้าวผัดไก่ข้าวผัดควายอะไรสักอย่างหนึ่งว่ากันไปนะครับท่านเฮ้ยให้อนุทินกินแล้วก็ไปฝากชวรัตน์ชาญวีรกุลด้วยให้เอากลับไปฝากผมก็นั่งนึกเอ๊ะชวรัตน์ยังอยู่หรือว่าแกเสียไปแล้วไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆด่วนครับท่านภูมิใจไทยนะเนี่ยเตรียมจัดตั้งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วเราจะไปหาเสียงจากที่ไหนวะเนี่ยมาเพิ่มเฮ้ยนั่นไงพรรคประชาชนที่เราเคยบอกว่าจะไม่ร่วมอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวในเรื่องที่เพราะว่ามีการแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมมันเป็นจุดยืนของภูมิใจไทยนะเนี่ยมันไม่ใช่จุดนั่งด้วยเพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองเราเลยไม่ร่วมด่วนครับท่านสำนักข่าว Today Workpoint ส่งเข้าประกวดภูมิใจไทยยอมรับข้อเสนอนะเนี่ยของพรรคประชาชนหลังจากเสนอเนี่ยพรรคประชาชนเฮ้ยเนี่ยช่วยมายกมือโหวตให้เราเป็นนายกหน่อยได้ไหมวะพรรคประชาชนก็อาจจะบอก ยากหน่อยนะเว้ยเฮ้ยเพราะว่าเราอุตส่าห์บอกมวลประชาไปแล้วนะเนี่ยว่าเราจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับภูมิใจไทยเด็ดขาดและภูมิใจไทยก็บอกเองไม่ใช่หรือจะไม่ร่วมกับพรรคประชาชนเด็ดขาดเพราะมีนโยบายจะแก้รัฐธรรมนูญอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเฮ้ยผมถึงว่านะครับท่านผู้ชมเอ้ยทำไมผ่านเวลามาชั่วนาตาปีนะเนี่ยพรรคประชาชนไม่เคยซัดเรื่องเขากระโดงเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องอะไรอีกวะเนี่ยหัวสวไม่เคยได้ยินนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับม็อบเลยครับท่านม็อบกับผีกาลีบ้านกาลีเมืองม็อบควายเดินก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้เอ้าพรรคประชาชนครับท่านยื่นข้อเสนอนะเอ้ยพรรคภูมิใจไทยอืมอยากจะเป็นนายกนะเนี่ยแต่ขาดเสียงพรรคประชาชนช่วยหน่อยได้ไหม แล้วก็มีอะไรเสนอมาอืมพรรคประชาชนก็เสนอนโยบอ่ะข้อเรียกร้องมา แล้วภูมิใจไทยเป็นอย่างไรจ้าภูมิใจไทยรับข้อเสนอพรรคประชาชนพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมตั้งรัฐบาลนะเนี่ยแข่งกับเพื่อไทยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับท่านเผยได้หารือสสจำนวนหนึ่งและพรรคการเมืองบางพรรคแล้วเนี่ยแล้วก็ยอมรับข้อเสนอเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาเก้านาทีนี้เลยครับท่านแต่นี้ทีนี้มันทำแม่งทำแม่งนะครับท่านผู้ชมตรงไหนจ้ะเนี่ยโอ้รู้สึกว่าธรรมนัสยังอยู่นะครับท่านผู้ชมอยู่อยู่ทางเพื่อไทยครับท่านประชาธิปัตย์ก็รู้สึกว่ายังอยู่รวมไทยสร้างชาติยังอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่มันแบ่งเป็นสองกลุ่มว่าสำหรับรวมไทยสร้างชาตินะครับท่านกลุ่มของนายสุชาติชมกลิ่นนะครับท่านผู้ชมโล่ไปแล้วนะครับท่านโล่ไปไหนจ๊ะเนี่ยโล่ไปซบกับเอ้ยโล่ไปพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะเปิดตัวครับท่านในการที่จะหนุนอนุทินเป็นนายกแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านรู้สึกว่าตอนนี้นะเนี่ยเสียงของอนุทินยังขาดอีกประมาณสิบแปดหรือว่ายี่สิบสามเสียงนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้เฮ้ย ตัวแปรสำคัญก็พรรคประชาชนตอนนี้รู้สึกว่าเหลือสิบแปดคนต้องหามาเพิ่มนะครับท่านผู้ชมหลังจากแพทองธารชินวัตรครับท่านทำการพ้นนะครับท่านผู้ชมศาลสั่งครับท่านหกต่อสามเสียงนะเนี่ยควบลูกครึ่งไอ้ไม่ใช่ไม่มีอืมหกต่อสามครับท่านไม่ได้ไปต่อในการเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมทีนี้นะเนี่ยมันมีอันนึงนะครับท่านผู้ชมที่ผมสงสัยจับใจกันเลยทีเดียวคือท่านอย่าลืมเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าอืมเมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะครับท่านฮุนเซนเคยออกมาบอกว่าเนี่ยฟันธงอ่าไม่ใช่ฟันธง เหมือนกับรู้เลยครับท่านอีกสามเดือนประเทศไทยจะมีนายกคนใหม่แต่ต้องติดตามว่าชื่ออะไรแล้วมันรู้ได้ไงครับ ฮุนเซนบอกอีกสามเดือนประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนนายกนะครับท่านผู้ชมพูดเหมือนรู้เลยหรือเปล่าไม่ใช่พูดเหมือนรู้นะครับท่านผู้ชมแต่พูดเหมือนกับว่ามันต้องมีแบบนี้แน่ๆนะเนี่ยเฮ้ยแล้วทีนี้ใครจะเป็นคนที่เอาไปบอกนะครับท่านผู้ชมคนที่อยากจะเป็นนายกตอนนี้หรือเปล่านะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแล้วยังไงต่อจะเนี่ยโอ้ยมันก็ได้มีลูกของไอคนที่จะมาแข่งเป็นนายกอยู่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ข่าวลือมานะเนี่ยว่าอะไรจ๊ะไปที่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมเดินไปที่ต่างประเทศแล้วกูเดินเหมือนประวิตรอีกแล้วเดี๋ยวประวิตรอย่าเพิ่งยิ้มมีข่าวมึงด้วยเดินไปต่างประเทศที่ต่างประเทศเกิดอะไรขึ้นจ๊ะไปตะโกนนะครับท่านผู้ชมบอกเนี่ยอีกไม่เกินเดือนสิงหาอะไรประมาณนี้พ่อข้าจะได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับท่านอันนี้ตั้งเป็นประโยคคำถามก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวขณะประวิตรล่ะจ้าประวิตรก็พร้อมเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมลั่นครับท่านเอ้ยประเทศจะต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นะครับท่านผู้ชมยืนยันคุยโวครับท่านอืมถ้าได้เป็นนายกนะเนี่ยจะเดินต่อไปได้นะครับท่านผู้ชมมั่นใจเดินได้แน่ๆไอ้เดินได้แน่ๆก็มานั่งนึก ประเทศไทยเดินได้แน่ๆ หรือประวิตรมึงจะรู้จักวีลแชร์แล้วก็มาเดินได้สักทีนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็หาวันที่เฮ้ยไม่เจอเว้ยเฮ้ยแล้วก็เจออีกอันหนึ่งประวิตรเดือดนะครับท่านผู้ชมโวยนะเนี่ยมันมีคนไม่ดีอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยมันทำไมมันทำกับผมแบบนี้ทำกับมึงแบบนี้ยังไงวะไอ้ป้อมเอ้ยไม่ใช่ต้องถามอีกแบบทำแบบนี้ยังไงวะไอ้ป้อมเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีมันมาดื้อเผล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 อพักผมไปหมดเลยเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้เนี่ยผมพักผมอยากสี่สิบกว่าคนตอนนี้เหลือยี่สิบกว่าคนแล้วแล้วให้มันไปที่ไหนก็ไป ไป ใครวะ น่าจะหมายถึงธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้นะเนี่ยอันนี้ก็คือปลาหมึกหยองนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านมีทุกอย่างยกเว้นของที่ยังไม่มีนะครับท่านมันคืออะไรวะเนี่ยของที่ยังไม่มีปลากระพงทุบครับท่านแล้วก็ปลาเห็ดโคนทุบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมคางคกทุบหัวแบกหัวตำไม่มีครับท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ครับท่านเม็ดมะม่วงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมปีนป่ายไปเก็บครับท่านจากต้น เอ่ยหิมพานต์กันเลยทีเดียวห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทก็อย่างที่เคยแถลงนะครับท่านผู้ชมราคาหรือว่า add ไลน์ Nut View Shop ที่ผมจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดไว้บนคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่คอมเมนต์นี้เดี๋ยวว่าไม่ใช่ตรงนี้คอมเมนต์แชทสดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าคอมเมนต์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ครับท่านหรือเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียววันนี้ต้องขออภัยไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะมาช้าไปอีกแล้วนะครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยนั่งแต่เงี่ยหูฟังนะครับท่านผู้ชมอืมศาลรัฐธรรมนูญตอนแรกเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะตอนแรกนะเนี่ยฟุบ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 ผมก็ดูอืมม็อบมึงเศร้าแน่แล้วเนี่ยเพราะว่ารอดแล้วพอสักพักดูเฮ้ย เริ่มไม่ใช่แล้วแต่อ่ะแต่ปุ๊บไปไปมามาเอ้า ม็อบเริ่มจะ เฮแล้วว่ะน่าจะไม่รอดพอสักพักละจ๊ะ พูดเหมือนจะรอดอีกแล้วกูก็งงยังไงกันแน่วะแต่ว่าอันนี้เอาตรงๆนะครับท่านผู้ชมผมพูดไปเมื่อประมาณเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนนะครับท่านถ้าเกิดถามผมจากความรู้สึกแบบที่มองแบบปกติปุถุชนนะครับท่านผมว่าไม่รอดแล้วยังไงต่อจ๊ะก็ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมไม่รอดจริงๆด้วยครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติมองแบบความแม่นั้นส่วนตัวรอดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอผมจะมองอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมหลายอย่างครับท่านผมจะเลือกมองแต่สิ่งที่มันร้ายๆไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามัน เราจะ เราจะเออไม่รู้อ่ะบางคนก็จะมีความหวังเชื่อว่าจะต้องรอดอยู่เสมอนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่ไม่มีความคิดแบบนี้เลยเฮ้ยต้องไม่รอดก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รอดก็เหมือนกับไอ้พวกม็อบนี้เลยครับท่านไม่เจ็บไม่จำนะครับท่านผู้ชมจัดม็อบต่อไปไม่มียั้งครับท่านถ้าคนฟังนะเนี่ยยังไม่ท้อก็ต้องรออยู่หน้าเวทีครับท่านก็ไปที่อัปปีจังไรเหลือเกินหรือเปล่านั้นไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่นี่จตุพรเดือดเว้ยเฮ้ยโวยวายนะเนี่ยนายกอิงหลุดแล้วก็จะจัดม็อบต่อนัดชุมนุมใหญ่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เพื่ออะไรจ้าคัดค้านชัยเกษมนั่งนายกหนักถึงกับขั้นที่อาจจะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนักถึงขั้นที่ต้องอาจจะต้องอันนี้ข่าวลือนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอะไรวะเนี่ยมีแคมเปญร่วมกันนอนขวางถนนนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการประท้วงหรือเปล่า คือง่ายๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครก่อนนะเนี่ยเฮ้ยมีคนเดินมาถามผมครับท่านหลังจากที่ผมก็เดินไปนะเนี่ยที่ตลาดนะครับท่านผู้ชมจะไปซื้อของนั่นซื้อของนี่น้องนัทถามมีอะไรจ้ะเนี่ยเอ้ยช่วงนี้พี่สบายใจหน่อยถามทำไมจ๊ะเนี่ยพี่ขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็จะไม่ต้องมีไอ้พวกม็อบแบบนี้ออกมาเพ่นพ่านแล้วผมก็บอกให้พี่อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินถ้าม็อบมันไม่มีออกมานะครับท่านแล้วมันจะเอาอะไรอะไรแดกอะไรประมาณนี้ มันก็ต้องกินข้าวอยู่แล้วหรือเปล่าวะอืมเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะก็ยังคงออกมาจัดม็อบอยู่นะครับท่านผู้ชมทั้งทั้งม็อบที่มีนั้นกำลังกระพีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยมีหน้าครับท่านไม่รู้ว่าใจกล้าหน้าด้านหน้าหนาหยับหนาจากกับอะไรวะตากระเบื้องหรือเปล่านะเนี่ยควรจะเลิกไปได้แล้วแล้วเป็นอย่างไรต่อไม่ได้จะต้องคัดค้านชัยเกษมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้แสดงว่าสนับสนุนอนุทินหรือไม่นะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยก็ไม่เคยเห็นตู่จตุพรเท่าไหร่นะครับท่านรวมถึงม็อบบรรดาเพื่อนๆมันนะเนี่ยที่เดินชนกันไปชนกันมาในเวทีม็อบ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเขากระโดงเฮ้ยเรื่องหัวสวแทบจะไม่มีพูดถึงต่างกับสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมนะแกมาฟาดแหลกไม่หยุดยั้งแฟนคลับประยุทธ์นะเนี่ยถ้าเกิดสมมติมึงรักที่จะไม่ฉลาดต่อไปหรือรับความจริงไม่ได้ขอเถอะนะว่าเอ้ยท่วมหัวอย่ามาดูอีกเลยช่องนี้ไม่ต้อนรับนะครับท่านผู้ชมก็หนักหน่วงไม่มียั้งกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดสมมติชัยเกษมไม่ได้เป็นนายกหรอจ๊ะสมมตินะครับท่านผู้ชมไอ้ม็อบเพี้ยนี่ก็จะยังต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมมันก็ต้องยังอยู่นะครับท่านผู้ชมกลับบ้านไปไม่ได้ครับท่านทำรายการในช่อง YouTube คนดูมันหลักร้อยนะครับท่านผู้ชม Facebook ยิ่งแล้วใหญ่ครับท่านหลักสิบหลักหน่วยนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็ต้องออกมาข้างนอกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบางทีเขาก็บอกว่าโดนปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้างงอีกแล้วปิดกั้นต้านรัฐบาลโดนปิดกั้นแล้วทำไมคุณสนธิลิ้มทองกุลเขาก็ไม่ได้ถูกกับเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมไม่ถูกกับยิ่งลักษณ์ทักษิณอุ๊งอิ๊งแพทองธารอะไรประมาณนี้ทำไมเขาไม่โดนปิดกั้นเหรอเนี่ยยอดดูเป็นแสนเป็นหลายหมื่นหลายแสนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคำพูดคำจาเขามีสาระนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่วนเวียนปันทองประวิตรเป็นนายกเมื่อฮะทักษิณไม่กลับไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้หน้าแตกนะครับท่านผู้ชมแหกยับเยินกันเลยทีเดียวครับท่านหมอไม่รับเย็บนะครับท่านผู้ชมสักพักเออาทิตย์หนึ่งผมก็โทรไปหาหมอนะครับท่านอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครแล้วนะเนี่ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาจะไปศัลยศัลยกรรมหน้านะครับท่านพอหมอเห็น เอ้ยทำไมหมอหน้าซีดลงวะสักพักหมอก็ตึกตักตึกตักตึกตักหมอบอกหมอใจสั่น เนี่ยหมอช่วยศัลยกรรมหน้าผมหน่อยได้ไหมเนี่ยผมอยากจะหล่อแบบฮิวโก้อยากจะมีใบหน้าใบตาละเมียดเครียดคล้ายกับอืมอะไรวะเนี่ยติ๊กเจษฎาพรอีกอาทิตย์หนึ่งกลับมา ช็อกนะครับท่านผู้ชมหมอเขาไม่มีอะไรอยู่ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วครับท่านเพราะอะไร อะไรจ้ะเนี่ยโอ้โหหมอทำใจไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมกูขอเดี้ยงไปก่อนดีกว่าครับท่านเฮ้ยแล้วประชาชนก็ถามมานะเนี่ยม็อบที่มันจะออกมาหลายครั้งหลายครารวมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยเนี่ยที่จะนอนอะไรวะขวางถนนตามข่าวลือไม่รู้จริงหรือไม่แต่คัดค้านแน่นอนไม่เอานายกจากเพื่อไทยไม่เอาชัยเกษมนะเนี่ยต้องเป็นอนุทินเพราะเราไม่เคยซัดเรื่องเขากระโดงไอ้พอไม่เคยเรื่องซัดเขากระโดงนี่ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็นั่งนั่งตั้งคำถามนะครับท่านอืม เมื่อไหร่มันจะพอนะครับท่านผู้ชมถามเมื่อไหร่มันจะพอคือเลิกกลับบ้านใช่ไหมเลิกไปแล้วก็กลับบ้านหรือเปล่าไม่ใช่ครับท่านเมื่อไหร่คนมันจะมากันพอนะครับท่านผู้ชมพอที่จะเรียกได้ว่ามันเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็ โอ้ยังไม่มีเลยนะครับท่านก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพังแล้วพังเล่าเฝ้าแต่พังครับท่านเอออิงก็หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้พวกนี้ก็จะต้องออกมาก่อม็อบค้านเพื่อไทยค้านชัยเกษมนะครับท่านผู้ชมค้านโอ้ยหลายคนก็ เออมีอยู่คนนึงเขาเดือดแบบโมโหเฮ้ยน้องนัทถามมีอะไรเนี่ยเนี่ยมันจะค้านหาพ่อหาแม่มันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็บอกเฮ้ยอันนี้พูดถึงใครนะเนี่ยเขาก็บอกว่าพูดถึงชเวงชองนะครับท่านผู้ชมชเวงชองคือใครวะชเวงชองเขาเป็นชองเบรีเย่นะครับท่านผู้ชมทำหน้าที่อะไรวะเนี่ยอยู่ร้านอาหารครับท่านแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เออชองเบรีเย่นะครับท่านผู้ชมว่ากันไปครับท่าน ชองบุริเย่มาเกี่ยวได้ไงวะเออต้องเกี่ยวสิวะเฮ้ยต้องเกี่ยวแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าช่อพรรณิการ์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้รับกระแสชื่นชมมากแค่ไหนครับท่านรวมถึงพรรคประชาชนด้วยนะเนี่ยอืมถ้าเกิดสมมติเราต้องจับมือกับภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้รู้สึกว่าจะมีอดีตนักข่าวช่องช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเคยออกมาบอกนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติไปยกมือให้อนุทินไปยกมือให้ภูมิใจไทยสำหรับพรรคการเมืองบางพรรคจุดๆนั้นเกิดอะไรขึ้นจ้า เราจะวิ่งแก้ผ้าจากที่ไหนสักที่หนึ่งไปอนุสาวรีย์ชัยหรือว่าจากกรุงเทพไปโคราชก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็มานั่งนึก มันบอกว่าถ้าเกิดสมมติร่วมรัฐบาล มันหมายถึงว่าต้องแค่ยกมือให้ แค่เอ้ยเออแค่ยกมือให้อนุทินเป็นนายกอนุทินเป็นนายกอนุทินเป็นนายกเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยค่ะแต่ไม่เข้าร่วมรัฐบาลนี่ไม่รู้ว่าจะนับหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ออกมาเป็นที่แน่แท้แล้วครับท่านพรรคประชาชนลั่นนะครับท่านผู้ชมเตรียมยกมือให้อนุทินครับท่านอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่ว่ามีข้อแม้มาครับท่านข้อแม้คืออะไรเจ้าเนี่ยหนึ่งต้องสรรสร้างสสรให้เสร็จภายในกี่เดือนกี่เดือนนี้นะครับท่านผู้ชมต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยอะไรประมาณนี้หรือไม่ไว้ก่อนไว้แก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ต้องยุบสภานะเนี่ยภายในสี่เดือนสี่เดือนที่ว่านี้คิดแบบเร็วๆก็น่าจะเป็นเดือนธันวานะครับท่านทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะโอ้ เอ้ยแล้วจะมาเป็นรัฐบาลด้วยหรือเปล่าเป็นรัฐมนตรีด้วยหรือไม่ไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมพรรคส้มพรรคประชาชนครับท่านเขาบอกว่าเนี่ยเขายังเป็นฝ่ายค้านต่อไม่ขอร่วมรัฐบาลนะเนี่ยไม่ขออะไรว่าตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแต่เราเอ้าแล้วถ้าเกิดจะผ่านกฎหมายเหรอจ๊ะไม่ต้องห่วงนะเนี่ยเราคอยที่จะยกมืออยู่ข้างล่างครับท่านทีนี้ก็มีการถามนะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้จะเสียมากกว่าได้จะได้มากกว่าดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วไอ้พรรคภูมิใจไทยมันก็จะเสียมากกว่าได้ด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยเรื่องนี้ก็พูดยากนะครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติตัวผมมองนะเนี่ย เขาเคยออกมาบอกกันหลายทีพรรคประชาชนไม่นั้นภูมิใจไทยไม่นั้นภูมิใจไทยนะครับท่านแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะอืมไม่ร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมแต่จะยกมือให้ครับท่านเท่ากับว่าภูมิใจไทยนี่อยู่ใต้ตีนของพรรคส้มตลอดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดสมมติพรรคส้มไม่เห็นด้วยนะครับท่านในกฎหมายหรือร่างอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะขาดเสียงที่จะยกมือให้นะครับท่านผู้ชม ยกมือให้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะโอ้ยก็ต้องทำตามหรือไม่นะครับท่านพรรคประชาชนก็อาจจะได้เรตติ้งเพิ่มแต่อีกในหนึ่งละจ๊ะ ไอ้นี้ผมมองอาจจะเสียเรตติ้งเพิ่มเติมครับท่านเพราะว่าอะไรจ๊ะเนี่ยเพราะว่าไหนบอกจะไม่ร่วมกับภูมิใจไทยต่างๆนานาอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้กระแสสังคมบางส่วนก็มองมาแบบนี้อีกบางส่วนก็มองตรงกันข้ามแล้วภูมิใจไทยล่ะจ๊ะเอ้าไหนจะไม่ร่วมกับแก้หนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้นะเนี่ยคุณสนับสนุนแนวทางนี้แล้วหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็รับข้อเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาอีกอันนึงแล้วว่าจตุพรเขาแชร์มาในเพจนะเนี่ยหลังจากไปออกรายการอะไรสักอย่างหนึ่งอุ๊งอิ๊งไม่รอดพ้นเก้าอี้นายกจับตาสูตรพลิกขั้วอนุทินพังงาดพลิกเกมสมใจม็อบแล้วไอ้ไม่ใช่อีกแล้วกูไม่มีไม่มี ไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่มีไม่ตบไม่ตีไม่มีอะไรเลยครับท่านช่อพนิกาก็พยายามออกมานะเนี่ยเหมือนกับปั่นนะครับท่านผู้ชมไม่กี่อาทิตย์ก่อนเว้ยเฮ้ยเนี่ยทักษิณอยากจะให้ประยุทธ์เป็นนายกอะไรประมาณนี้เป็นนายกทักษิณจะสบายใจดีนะครับท่านผู้ชมกูก็งงเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะก็วันนี้ก็ยังมี scenario นะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องที่ประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกอีกหรือไม่อย่างไรแต่ก่อนคัดค้านยี่สิบบาทตลอดสายนะครับท่านพรรคประชาชนคัดค้านมาเสมอไม่สนับสนุนนะเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะไม่ได้แล้วว่ะแม่เอ้ย พรรคเขาผ่านแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมาประชุมกันยังไงดีวะก็ต้องเคลมสิว่าเนี่ยเป็นผลงานร่วมอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันมีอีกไม่กี่คนลืมเข้ามาในห้องนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะเราขอคัดค้านนะเนี่ยยี่สิบบาทตลอดสายไม่เห็นด้วยอะไรประมาณนี้อืมแล้วก็มีบางส่วนยกนะเนี่ยสาเหตุก็คือใช้ภาษีเหล่านี้แค่ในกทมแล้วคนเชียงใหม่เชียงรายกรุงเทพยะลาไอ้ยะลาปัตตานีนราธิวาสแม่ฮ่องสอนแบบนี้เขาก็ไม่ได้ใช้สิอีกคนนึงเข้ามาสวนกลับนะเนี่ยเอ้าแบบนี้ถ้าเกิดสร้างถนนที่เชียงใหม่สร้างถนนที่ยะลาที่นราธิวาสที่แม่ฮ่องสอนคนกรุงเทพก็ไม่ได้ไปนะเนี่ยไม่ยอมได้ด้วยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมและคนต่างจังหวัดเหล่านั้นที่ผมยกตัวอย่างไปเขาก็มาอยู่ในกรุงเทพยังไงต่อจ้ะมันก็ต้องได้ขึ้นอยู่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยมาตรฐานแปลกๆนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านจับตามองนะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมชิงการนำครับท่านระหว่างอนุทินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อไทยส่งเข้าประกวดครับท่านจับตานะเนี่ยมนต์ขลังของทักษิณจะเนี่ยยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะอืมดิวรัฐบาลรอบนี้ไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามครับท่านแต่ที่แน่ๆพรรคส้มประกาศอย่างเป็นทางการเตรียมจะยกมือให้อนุอนุทินนะครับท่านผู้ชมทุกคนไม่จ้าทุกคนกันเลยทีเดียวครับท่านแทบยกพรรคให้นะเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้หลังจากนี้ก็น่าจะวันสองวันหรือเปล่ารอบก่อนเศรษฐาหลุดวันสองวันได้กลับมาเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าทำผือดีครับท่านรู้ดีแน่ๆนะเนี่ย add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาดีกว่านะครับท่านผู้ชมดีกว่าอยู่ว่างๆครับท่านแล้วท่านทั้งหลายคิดว่าอย่างไรบ้างนะเนี่ยอนุทินจะได้เป็นนายกหรือชัยเกษมจะได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมมองนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ฟันธงชัยเกษมได้เป็นนายกครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็จะขอบคุณนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกสลิมลอดช่อง ไอ โอ ส้นตีนส้นเบื้อกทั้งหลายแหละมันบอกว่าผมน่ะจ้างคนมาดูคลิปตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมจ้างคนมาดูคลิปเองแล้วยังไงต่อจ้าเนี่ยแล้วก็ให้มาคอมเมนต์คอมเมนต์จ้างเออ มันมีด้วยปะจ้างคนให้มาคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม ชอบมากรายการนี้รายการนี้สุดยอดสุดยอดวันเนี้ยชอบชอบเนี่ยด่าแบบสุภาพเนี่ยด่ายังไงให้เหมือนไม่ด่านะเนี่ยด่าแบบมีชั้นเชิงด่าแบบผู้ดีต้องช่องนี้เท่านั้นเขาบอกว่าผมอะจ้างคนให้มาคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็นั่งนึกเพื่ออะไรวะจ้างคนมาดูจ้างคนมาคอมเมนต์ยอดวิวรวมของช่องนี้เกือบจะสองร้อยห้าสิบล้านวิวแล้วนะครับท่านผู้ชมผมไม่มีทางทำนายให้นกกินแน่นอนก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแทกหน้าพวกนี้หน่อยนะครับท่าน ว่าไม่ได้จ้างมาครับท่านจึงขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผมโอ้โอ้วันนี้นานเว้ย